พระเอกดังประกาศท่ามกลางไอจีปลื้มใบเฟิร์นมากแต่ไม่ร่วมงานกันสักที ปลื้มมากเลยค่ะ และปลื้มมานานแล้ว แต่ก็ต้องเป็นคู่เพื่อนรักเจอกันเมื่อไหร่ก็จะมักจะเรียกกันเสียงฮาให้แฟนคลับกันอยู่เรื่อยๆค่ะสำหรับคู่ของใบเฟิร์นพิมชนกกับมาร์คจุราวุฒิที่เจอกันหน้าก่อนเมื่อไหร่นั้นก็หยุดหัวเราะกันช็อตฟินกันโดยตลอดเรียกได้ว่าทำเอานิสัยเพื่อนรักจริงๆนะคะล่าสุดก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาก็มาร์คนั้นกับใบเฟิร์นนั้นก็เข้าร่วมงานอีเวนต์ด้วยกันและหลังจากที่จบงานมาร์คนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับใบเฟิร์นพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าวันนี้ก็ได้ออกงานกับใบแล้วพิมชนกและรู้สึกว่าเป็นเกียรติยิ่งมาก และส่วนตัวก็ปลื้มติดตามผลงานมานานแล้วแต่หลังจากนั้นใบเฟิร์นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์และแซวด้วยว่าซึ่งลงรูปหลับตาทำไมที่เด็ดเลยนะ